สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่หลีมาเดินเอ็มพอเทียนะคะ พอดีว่าเจอเงาดาทินี่ ร่างสอง อย่างเงี้ย เนี่ย แต่ยังหาไม่เจอเลยว่าอยู่ไหน มันห่างออกไปแล้วอ่ะ
โอ้
อ้าว แต่ทำไมของพีทใกล้ขึ้น ไหนไหนดูของพีทดิ อะไรอ่ะ พี่หลีเปิดเว็บจากในโทรศัพท์มือถือ ไม่รู้ว่ามันจะตรงหรือเปล่า เดี๋ยวลอง เอ้ยแม่นอยู่ พีทเจอแล้วพีทไม่ capture หรอ
ไม่ครับจับอย่างเดียว
อ๋ออิจฉา ไหนล่ะ ไหนล่ะของฉัน ทำไมฉันไม่มีอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะหันมาหน่อย
อ่ากดไม่ติดเน็ตช้า ให้เบอร์รี่กินไปแล้ว เปลี่ยนลูกบอล อัลต้าบอล ยิงไม่ถึง ฮึบ ไม่ถึง ฮึบ ไม่ถึง
สองมือทำไม
พีทเขี่ยให้หน่อย พีทเขี่ยให้หน่อย
เดี๋ยว สองมือไป
อ่ะ
ถึงแล้ว
มือเดียวมือ
อ่ะ
โอ้ เย้
เฮ้ย
ได้
แล้ว หนีแน่เลยเนี่ย
นี่ลูกที่เท่าไหร่หก
หก ได้ละ
เย
ลากลับบ้าน
้ สบายใจแล้ววันนี้ ตัวใหม่ด้วย ขอบคุณนะคะ พี่สมพลทัศนโกศลนะคะ ที่แนะนำนะคะ เว็บดีๆมาให้นะคะ ผ่านทางแฟนเพจ Hello Star Pavielin นะคะ ก็ทดลองใช้แล้วเอ็มใช้ได้จริงอ่ะ สุดยอด ขอบคุณมากค่ะ